มาแล้วครับของดีราคาถูกประจำคลิปนี้ EP นี้ครับ กับนี่เลย Nissan BIG-M นะครับ BIG-M 2.5 ฝาแดงนะครับ จอโค้งด้วยคันนี้ เปิดราคาเลย 59,000 เดี๋ยวไปดูกันคลิปนี้ EP นี้กับ BIG-M จอโค้งฝาแดงเครื่อง 2.5 เครื่อง BD25 นะฝาแดงในราคาแค่ 59,000 สภาพเป็นยังไงบ้างนะคุ้มสุดๆ เข้าสวนเข้าไร่อ่ะไปดู detail พร้อมกันได้เลยครับผม เริ่มกันที่ภายนอกเลยนะครับ ภายนอกสำหรับ BIG-M จอโค้งคันนี้นะครับ จอโค้งฝาแดงเครื่อง 2005 ครับ คันนี้เป็นปี 1995 นะครับ หรือว่าปีไทยปี 2538 นะครับผม สีสันตามสภาพ ประมาณนี้เลย สวยๆครับ เนียนๆ สีสันตามสภาพนะครับ ในราคา 59,000 บาทครับผม คลิปนี้ EP นี้ดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ สีสันด้อยนะครับ สีไม่ค่อยสวยเนาะประมาณนี้เลย แต่คัสซีสวยนะ ยางดีคัสซีสวย รถขับดี ได้พวงมาลัย power ด้วยนะครับ แอร์เย็น คัสซีสวย เดี๋ยวพาดูคัสซี นี่ คัสซีสวยนะ แต่ว่ากระบะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ กระบะก็จะมีประมาณนี้นะฮะ มีประมาณนี้ แต่ว่ารถใช้งานได้ปกตินะครับ รถขับดีแอร์เย็นด้วย ฝาท้ายแบบ กันเลดมาเลย สวยๆครับ สีไม่ค่อยดีนะ สีไม่ค่อยสวย นี่ครับผมแผงประตูก็ประมาณนี้เลยกระจกมือหมุนใช้งานง่าย 59,000 บาท เข้าสวนเข้าไร่สบายนะฮะ เบาะยังสวยอยู่เลยนะครับเนี่ย เบาะคนขับไม่มีขาดเลย แล้วก็เบาะคนนั่งฝั่งนู้นก็หุ้มมานะครับ เบาะแคปใช้ได้ครับผม ภายในสวยอยู่นะ ภายในถือว่าใช้ได้เลยครับเนี่ย ได้จอโค้งนะครับ จอโค้งปี 38 ปีฝรั่งก็ปี 1995 เลขไมล์ 390,000นะฮะ คอนโซลประมาณนี้เลย แดชบอร์ดประมาณนี้เลย เทปไม่มีนะครับคันนี้วิทยุไม่มี แต่แอร์เย็น เย็นมาก ผมขับมาแล้ว แล้วก็ test ทางไกลมาแล้วด้วย100 กว่าโลเลยนะ ทางไกลได้นะครับ เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องต่อ สุดคุ้มครับ 59,000 บาทเท่านั้นเอง ปี 38 จอโค้งพวงมาลัย power เอกสารครบเล่มพร้อมนะฮะ เดี๋ยวพาดูแบบ take เดียวไม่ต้องตัดต่อเลยสำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับผม นี่ครับ ฝาแดงจะเป็น เครื่องตัวนี้นะฮะ นี่ อึดทน ประหยัด ได้พวงมาลัย power ด้วยนะครับนี่ครับกระปุกพวงมาลัย power นะครับผม คานหน้าเดิม คันนี้ได้เดิมนะฮะได้คานหน้าเดิม สติกเกอร์โรงงานจากนิสสันยังอยู่เลยครับ ดูครับตัวเลขคมๆเลยนะฮะคานหน้าเดิมสวยครับ ซุ้มซอกเดิมนะครับ ซุ้มซอกเดิม เพจเดิมโรงงาน เครื่องแห้งๆนะฮะ เครื่องฝาแดงแห้งๆ ห้องเครื่องสวยเลยสุดคุ้มครับ ค่าตัวแค่ 59,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม ราคานี้แวะมาดูรถจริงทดลองขับได้เลยที่เอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สวย ห้องเครื่องสวยภายในสวยช่วงล่างดียางดีคัสซีสวยคันนี้ไม่สวยแค่ตัวถังนะครับไม่สวยแค่ body แค่นั้นเองเดี๋ยวให้ดูอีกรอบ แต่เขาโครงรถนะครับ เขาโครงรถได้เดิมได้ทรงเดิมอยู่นะครับแต่ว่ากระบะมีผุบ้างนะครับนี่ฮะ แต่คัสซีสวย ย้ำเลยคัสซีสวยดูครับ โอเค ไปเดี๋ยว พาฟังเสียงเครื่องกันครับ รถคันนี้ขับดีนะผมขับ test มาแล้วขับมาจากบ้านลูกค้าเลย สตาร์ทติดง่ายครับ แอร์เย็นชอบตรงแอร์เย็นนี่แหละแล้วก็ได้ ในส่วนของพวงมาลัย power ขับง่ายขับสบายครับ เครื่องดี เสียงเครื่องนี่นิ่มเลยนุ่มเลยนะครับ ดูครับ นี่ ไม่เขกไม่อายนะครับ ทางไกลได้สบายน้ำไม่ดันควันไม่ไหล ระบบน้ำปกติเลย สวยงามครับผมห้องเครื่องสวย เครื่องดีคัสซีสวยแอร์เย็นพวงมาลัย power คุ้มแล้วฮะ <laughs> ในราคาค่าตัวแค่ 59,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม สุดคุ้มเลยเอาท่านใดสนใจนะครับ 0942811331 0942811331 เอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนองจังหวัดอุบลราชธานีแวะมาดูรถจริงมาทดลองขับกันได้เลยนะครับผมใกล้ๆมีบริการจัดส่งครับคันนี้ใกล้ๆมีบริการจัดส่งเดี๋ยวผมขับส่งเองเลยคันนี้ ขับทางไกลได้นะครับสบายเลย 59,000 บาท นะครับ ใกล้ๆมีบริการจัดส่งนะครับราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับค่าจัดส่งคิดตามระยะทางนะครับผมโทรมาคุยกันครับ 0942811331 เอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนองจังหวัดอุบลราชธานี กับ Nissan BIG-M ฝาแดงจอโค้งพวงมาลัย power ปี 38 คันนี้นะครับผม เอกสารครบเล่มพร้อมถ้าได้สนใจแวะมาทดลองขับกันได้ครับ โอเคนะเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน นี่ ถามหากัน ให้ควักเลยราคาหลักหมื่นคันนี้จัดให้สวยแล้วนะครับผมคลิปหน้า EP หน้าเจอกันใหม่นะครับลาไปก่อนกับ BIG-M จอโค้งคันนี้สวยๆ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ